หมีเจ้าโลกก็โหดนะครับผม ไม่รู้จักหมีเจ้าโลกหรอ
주사위 던질 순서 를 정합니다.
คุณ คนคนนั้นเขาไม่รู้จักหมีเจ้าโลกอะค่ะ เฮ้ย ก็คนเขาบ้านไม่มีอินเทอร์เน็ต ก็อย่าไปว่าเขานะครับ ที่รัก เขาไม่มีก็เดี๋ยวก็เราก็ไปบอกเขา
제일 먼저 시작하 세요.
ก็ได้ค่ะคุณ คุณไปบอกเขานะว่าหมีเจ้าโลกคืออะไร ฉันไม่คุยกับคนแบบนี้นะคะ อ่ะ ควรไหม ควรเอาลุงไปนอนไหม <laughs> ควรหรือเปล่า ควรหรือเปล่า แล้วก็วาร์ปมาตรงนี้ ฮึบฮึบ โอเค โอ้ย น้องซาโฮโอโมโอโม แย่มาก so bad very bad you are bad guy you know นี่ เป็นไง ไม่สามารถรถนะครับผม หยุด ไม่สามารถผุด อ๋อ ผุดไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ได้เป็นแลนด์มาร์ค I'm a killer it's a killer กุ๊ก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 อ่ะอยู่อยู่เป็นไก่เฉย
더블 사 목적지를 선택하세요.
กุ๊ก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 ลุงต้องการเมืองผุดมากกว่านี้ ลุงต้องการเมืองผุดมอมอมอแอนมอเขาจะตีลุงไม่ได้ใช่ปะ
십이
เอาต่อยเฉย อย่าบอกนะว่าจะแก้ทางเมืองนั้นอ่ะ อ๋อไม่แก้ไม่แก้ ไม่แก้น้องจะแย่นะครับผม ของจองของจอง <laughs> ต่อยอะไร เดี๋ยวดีก็คนเขาไม่ได้ดูจี้ว่ามีจี้ต่อยหรือเปล่า อย่าตะคอกใส่ลุงสิดา ดาทำเสียงแข็งขนาดเนี้ย
랜드마크 건설.
อะไร พูดเลย <laughs> ให้มีแค่ถอยนั่นแหละเนี่ยนะนะเนี่ยอย่าตะคอกใส่ลุง อย่ามาทำเสียงแข็งใส่ลุงนะ ลุงกลัว ลุงกลัว
랜드마크 건설.
เอ้า ผุดถูกที่จังเลยอ่ะ ได้ได้ผุดถูกที่แบบนี้ใช่ไหม เริ่มเลย
마이컷
ทำไมลุงไม่ทำหมวกอาชิว นี่ก็ถามอยู่นั่นแหละ ก็มันไม่อยากได้
더블
ก็ความสามารถดัก
포춘 카드
เต็มเซิร์ฟ หมวกอาร์ชิวมันกันดักไม่ได้ จะใช้ทำไม ไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอก เออ จะไม่ได้จะเป็นเรื่องจะอะไร ทอยสี่อ่ะ ได้ไหมทอยได้หรือเปล่า อยาก อยากทอย double อีกรอบหนึ่ง ที่บอกว่าทอยไม่ได้ ที่จริงเธอไม่ได้ทอย โดนขังคุกแน่ๆเลยอ่ะ ดูออก ดูรู้ หืม อายุเยอะแล้วจะจำหมดได้ยังไงถูกต้องลิตั้ม ลุงบอกแล้วไงว่า อะไรบอกว่า <laughs> บอกว่าอะไรนะ เออ บอกว่า ปัจแจไม่ได้ได้มาด้วยเสน่หานะครับ ได้มาด้วยความสามารถนะครับผม ลุงทำไมต้องทำเสียงแข็งกับกีด้วย ลุงไม่เคยทำเสียงแข็งกับกีนะครับผม ลุงเสียงอ่อนโยน
이럴 수가.
โอ้ จะชนะยังไงก่อน
십이
หวังป้ายสีเหรอ ตังก็ไม่ค่อยมี แล้วเราเป็นไร ทำไมมั่นอกมั่นใจ ว่าจะ อ๋อมันป้ายสีไม่ได้ครับ เมืองมันแพง
이동할 지역을 선 택하세요.
มาก เมืองแพงอ่ะ เมืองแพงจะป้ายสีไม่ได้ เมืองแพงอ่ะ เมืองแพง
십이
เออ ทำไม่ได้ ลุงสู้น้องซาโฮไม่ไหว เฮ้ยมันออกบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ มันเพิ่มมาแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองไม่ใช่เหรอ ทำไมติดตลอดแบบเนี้ย เออ มันเพิ่มมาแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองอะ ลุงเล่นไม่ตรงทริค มาเล่นยังไง ลุงสร้างไม่ถูกเหรอ เป็นตัวละครที่โจมตีไม่ได้เวอร์
이동할 지역을 선택하세요.
ทำไงดีวะเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตทอยแปดนะครับผม แบบ ดับเบิล
포춘 카드.
เฮ้ยลุงกำลังงงอ่ะลุงกำลังงงทุกคนอย่าทำให้ลุงงง ป้ายสียังไงวะเนี่ย หรือว่าจี้นี้มันไม่จำเป็น
구
ชะ
랜드마크 건설.
เนี่ยเนี่ยจะชนะละเดี๋ยวยกเว้นข้ามบรรทัดแล้วก็ป้ายสี เบิ้ลสอง น้องพลาดแล้ว
더블
คุณพลาดแล้ว
이럴
คุณ คุณพลาด
방어 카드를 사 용하세 요.
คุณพลาด
카드 사용.
คุณเราจะป้ายสีคุณทำไมเราป้ายสีคุณไม่ได้ครับทำไมกัน ทำไมกันทำไมเราป้ายสีคุณไม่ได้เราจะป้ายสี ก็เราจะป้ายมีปัญหาปะ โอ้ยอย่าเลือกอัตโนมัติไม่เอา ไม่ ไม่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  มันกดขายไงวะเนี่ย ถูกอันไหม อย่าขายเมืองสองเมืองนี้นะ กดขาย
이럴 수가.
วาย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  อย่ามาสู้อำนาจคนรวยนะครับผม โอ้ย เหนื่อย ก่อนมาโอเอโอเอ กอดกอดนะลุงนะ
주사위 던질 순서를 정합 니다.
ฮะ
선이에요.
ขอเล่นบอกทำไมชอบเล่น
제일 먼 저 시작 하세 요. 걸 환영합니다.
ตอนขอจริงจังลุงเล่นขอเล่นลุงบอกทำไมชอบเล่นอ๋อ ไม่เคยเล่นนะครับผมทุกทุกอย่างตอบจริงจังทั้งหมด รวมถึงตัวละครประจำเดือนกุมภาพันธ์ด้วย เพราะว่าตอนนี้ลุงก็สะสมเพชรเอาไว้พิตัวละคร เดือนเกิดของลุงคือเดือนมิถุนายนนะครับผม อ้าวโป๊ะ
My turn.
ลุงชื่อสเตสเตฟี่เหรอ ทิฟฟี่เลยไหมล่ะอย่างนั้นนะ
더블 사.
โอ้ยอีกอันเดียวก็จะวาร์ปแล้วอ่ะ
My turn.
โอ้ยไม่ผุดให้เราเลยเหรอเดี๋ยวขอซื้อตรงนี้แล้วก็ขอผุดตรงนี้ได้เป้า
더블 선택하세요.
คนกันเองคนกันเอง อ๋อ
포춘 카드.
เออขอพูดหน่อยจะได้บันเทิงคิวจะได้มีคลิปตัด เย้
건설.
ง่ายจัง ฮุลลาฮุลลา ฮลาลาลาไปทะเลฮุลเลฮุลเล เย่เย่ถึงเวลาที่มันใหม่สิ เออลุงอ่ะใช้ยูรัง ในที่ลุงหาทั้งหมดสี่หมื่นลุงกว่าชุดอ่ะอันนั้นอ่ะคือคุ้มแล้วนะ
주사 위 던질 순서를 정합니 다.
เพราะว่าช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ลุงเล่นยูรังบ่อย แล้วก็ลุงไต่แรงแล้วก็เอาเพชรคืนมาได้แบบ ประมาณครึ่งหนึ่งของทั้งหมดนะครับผม ก็ ก็ไม่ค่อยกำไรเท่าไหร่เนาะแต่คุ้มแล้วลุงว่าคุ้มแล้ว เออ เข้าใจไหมเข้าใจสิ่งที่ลุงพูดไหม ไม่เข้าใจ วู้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม ป้ายสีก็ไม่ได้
선택하세요.
จะไปเอาสัญญาณการขโมยออกก็ไม่ได้นะเดี๋ยวรถโดนขโมยแล้วเราไม่รู้นะครับผมก็อ่ะปล่อยมาร้องไป เอ่ออีก แล้วก็ ป้ายสีไม่ได้ อันนี้คือคนช่องลุงไม่ใช่เหรอ เฮ้ยจริงด้วย
하세요.
จริงด้วยอยู่ๆลุงก็อยากได้ขึ้นมา อยู่ๆลุงก็อยากได้น้องฝาแฝดของจูนี่ที่มีชื่อว่าจูน่านะครับผม เพราะว่าความสามารถของผีเสื้อมันเท่มากเลยลุงชอบ แต่ปัญหาก็คือ ลุงจะหายังไงตั้งเก้าใบ ใช่ไหม ฟินิกซ์สวัสดีครับผม มิมี่สวัสดีครับ ทำไมมิมี่กลับมาเร็วจังเลย เออ ไปลอยกระทงมาไม่ใช่เหรอมี่ มิลิน bye bye นะครับผม น่าจะออกไปแล้วล่ะ เอาเอวา one turn ให้ดูหน่อย ก็เมื่อกี้ไง โมโจไปไหนมา ทำไมถึงไม่อยู่ดูเอวา one turn เสียใจนะเนี่ย เสียใจเนี่ย
My turn.
ปึ๊บ ทอยสิบสองได้ไหม
더블 십이.
ทอยสิบเอ็ด ได้ไหม โอ้ทำไมจอยสิบเอ็ดไม่ได้ อย่าบอกนะว่ามีการป้ายสีอะ มีการป้ายสีไหม โอ้ยเขามีการป้ายสีอ่ะ ทำไงดีครับ ทำใจหรอ ทำได้หรอ
하세요.
ทำได้หรอ ลองดูก็แล้วกัน
이럴 수가.
โดนการป้ายสี เฮ้ยอยากได้จริงนะเนี่ย ไม่ใช่น้องคนนี้นะ อยากได้จูน่า แต่จูนี่ก็โหดปะ อือฮึ อยากหนีลุงไปดูมังกรน้ำจังเลยค่ะ ตามสบายมี่คือมี่ เอาที่มี่สะดวก เพราะว่าลุงก็อยู่ข้างมี่อยู่แล้วล่ะเนาะมี่เนาะ เออ มี่ก็รู้ว่าลุงเป็นคนดีแค่ไหน
이럴 수가.
โบะ ไม่มีตังค์แล้ว
더블 이.
ไม่มีตังค์ป้ายแล้ว วาร์ปกลับเมืองตรงนู้น
하세요.
จุดสต็อป ตรงนี้ ทอยดับเบิล
십이.
ตรงนั้น วางตรงนี้ วาร์ปมา ตรงนี้ แล้วก็เบิ้ลสอง
더블
เพื่อทำการบินไปตรงนู้น แล้วก็ผุดโอ้ยไม่มีตังผุดแน่ๆเลยอะ ตังธงยังไม่มีผุดเลยคิดดูดิ เป็นตัวละครที่จนจน เห็นไหม ไม่มีตังค์จริงด้วย
사.
เอาอุตส่าห์จะวิก โธ่ ลุงต้องหาแล้วแหละ หาไม่ได้หรอก มันยากเกินไป ดูก็รู้ว่าอีเวนต์ยาก เราดูไม่รู้หรอ ดูไม่ออกอะว่าอีเวนต์ยาก ก็บอกอยู่เนี่ยว่าอีเวนต์มันยาก
특수 기능을 선택하세요.
เอ่ม มาตรง ตรงนี้ อยากได้ความสามารถบัตรเชิญปาร์ตี้จัง โอเค โบะ โบะ อย่าผุดเรื่อยเปื่อยดิ ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ซื้อต่อ ไม่เจ็ดก็ห้า
칠.
น้องน่าจะมีทอยดับเบิลได้ตังค์นะ อืม ช่างเป็นความคิดที่น่าสนใจ
방어 카드를 사 용할 까요?
เก้าใบผมว่ามันเยอะไปอะแล้วมันเก้าใบที
카드 이럴 수가.
่ ถ้าเกิดว่ามีมีนาอยู่อะ แล้วเอามีนาไปแลกได้มาสองใบอะ มันก็เยอะอยู่ดีเนาะ เพราะว่าอีเวนท์ที่แล้วเราหาแค่ห้าใบไง แล้วก็วิธีการหามันง่ายกว่าอันนี้ด้วย มันแค่ ห้าสิบห้าสิบไม่จริง ก็บอกอยู่ว่าห้าสิบห้าสิบไม่จริง
주사위 던질 순서를 정합니다.
ตืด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 
차례네요.
ตืดตืดครับผมทีสวัสดีครับ หมดไป หนึ่งหมื่นแปดพัน เพชร ให้กับน้องชีเอล ถามจริงดิ ชีเอลเนี่ยนะ อ๋อแต่เราชอบใช่ไหม เออเราชอบก็โอเคตัวละครกลางเดือนก็ถือว่า เรียกได้นะครับผมแต่ว่าเรียกแล้วดูไม่เท่เนาะ ตัวละครประจำเดือนเนี่ยโอ้โหเท่เรียกแล้วมันแบบดูขลังอะ ตัวละครประจำกลางเดือนเงี้ยเหรอ มันดูตลกไม่เรียกไม่เรียกไม่เรียก อ่าแล้วก็พีรณะสวัสดีนะครับผมพีรพัฒน์ต่างหากเราพีรพัฒน์สวัสดีครับจี้ที่เป็นรูปปืนความสามารถอะไรเหรอครับผม จี้ที่เป็นรูปปืน ไม่มีนะ ปืนหลุมดำขังคุกหรือเปล่า แม่มดจิ้งจอกขาว ลุงสามารถเล่น อีโว มีนาได้ถ้ามีปืนกักขังหลุมดำ อืมคอนเทนต์เหรอสร้างคอนเทนต์เหรอ แต่ เซตจี้มีนามันเต็มแล้วอ่ะขาดอันใดอันหนึ่งไปสักจี้อ่ะ มันก็จะไม่ใช่มีนาไง มันก็จะเป็นมีนาที่เล่นยาก เซตเดิมอ่ะนะเซตมีนาเดิม เอาละเรามาเริ่มต้นกันดีกว่านะครับผม แล้วก็มาตรงนี้ อ่าขอใช้สมาธินะครับผม concentrate กับเกมนิดหน่อย มาละมาละเริ่มมาละเริ่มมาละโอเคโอเคโอเค เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ จะไปจะไปตรงนู้นล่ะทำไมน้องวาร์ปตรงนู้นล่ะ แล้วก็ทอย เบอร์อีกที ชนะบอทได้ก็ภูมิใจนะครับผม บอทกับตัวละครฟรีอ่ะ เออ เออเอออย่างนั้นแหละ เป็นไงใครขอ one turn kill นี่ไง จัดให้ละ สุดยอดมาก เอาตัวอะไรไม่อยู่เราเอาไกอาไปสู้กับตัวอะไรสู้กับตัวนี้ใช่ไหม เออไม่ชนะหรอก
점 던질 순서를 정합니다.
ไม่ชนะหรอก ไม่ชนะหรอก อ่านปากของฉันนะ ไม่ชนะหรอก
이 에요. 제 일 먼저 시작하세요.
นะครับ ชิดิบ
My turn.
อ่าเริ่มเลย โอเค แล้วลุงขอ สร้างบอทตรงนี้ก่อสร้างตรงนี้
지역 을 선택하세 요.
กรอสร้าง อ่า ตรงนี้ แล้วก็ทอยเบิ้ลสองตรงนี้ แล้วก็เมืองผุดตรงนี้ แล้วก็วางป้าย stop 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 ตรงนี้ แล้วลุงก็จะ แวบ มาตรงนี้ แล้วลุงก็กดก่อสร้าง ตรงนี้โอ้ยทำไมกดก่อสร้างเมืองแพง แล้วลุงก็ทอยสิบสองไปอีกหนึ่งรอบ ตรงนี้เอ้ยแต่ลุงอยากทอยเก้าทำไมลุงไม่วางจุด stop ที่เก้า นั่นสิคิดไม่ทัน แล้วลุงก็ ทำการ วางตรงนี้วาร์ปกลับมาตรงนี้แล้วลุงก็อยากก่อสร้างแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าก่อสร้างอาจจะติดคุกได้ แต่ความสามารถมันไม่ออกสองที่ติดต่อกันหรอกมั้ง ไม่สร้างไม่สร้างไม่เอาไม่เอา แล้วลุงก็ทอยขี้อะไรไปก็ได้นะครับผมได้เจ็ดจะสวยมาก เป็นไง เห็นไหม เล่นไกอาชนะตัวนี้ไม่ได้นะครับผมต้องเล่นเอวาอีโวเท่านั้น มัวแต่คุยไม่ได้กดเอากดไปเลยสิครับผม โอ้โห โอ้โห รู้สึกพลาดนะครับผม เซ็งมาก
주사위 던질 순서를 정합니다.
ขอตอบว่าลุงเอ่ยครับ โอ้ขอบคุณนะครับผมที่ยังตอบ ลงหลีเซิร์ฟเกาหัวร้อนสามร้อย
선이에요. 제일 먼저 시작 하세요.
ก็ เราไม่โหดหรือเปล่าเราก็เลยหัวร้อนอ่ะ เออถ้าเกิดว่าเราโหดอ่ะเราก็ต้องสู้ตัวละครอื่นเขาได้ดิครับ เฮ้ย อ่อนเองอะเราอ่ะ
건설할 지 역을 선 택하세 요.
วันนี้ลุงไม่ได้อ่อนโยนนะครับผม วันนี้ลุงไม่ได้ โอ้ อยู่ไม่ได้ละ หนีดีกว่า โอ้ ยังไม่ได้ทอยเลยใจเย็นดิ จะเป่าปิดปิดแล้วเหรอ เรายังไม่ได้ทอยเลยครับ เมืองนี้ก็ได้ อ่ะมาซื้อต่อนะ ยกให้ ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดกันแล้วกัน อืม เดี๋ยวเมืองผุดอีก อืมไม่ผุดแล้ว อ๋อทำไม one turn kill ยากจัง ดูโดนใส่วิครอบงำแล้วมันเล่นง่ายจริงนะถ้าไม่ไม่ไปเจอกับคนจริงๆอ่ะถ้าเจอกับคนจริงๆอ่ะเล่นยาก อยากได้ป้ายไม่ขายอ่ะ ควรไหม ไม่ไปแล้ว
모두 부서질게.
เดี๋ยวตกตรงนี้เนาะแล้วก็ป้ายสีแล้วก็ซื้อตรงนั้นจบ ซื้อของออนไลน์แพงเบอร์ ของอ่ะถูกนะแต่ค่าส่งอ่ะแพงไม่ไหว
귀찮 아.
ลุงซื้อของยี่สิบห้าบาทอ่ะค่าส่งห้าสิบ เลิกเลย
조 용히 해줄래?
이
สมาคมซื้อของออนไลน์นะครับผม เข้าแล้วออกเลยนะครับผม ไม่มีตังค์ พอดีจนจน
더블 이
เขาไปอยู่ตรงนู้นได้ยังไงอะ
이럴 수가.
เอ้า ไปเสียครับ คุณ Excuse me sir where is my ป้ายสี Where is my ป้ายสีเหรอ
My turn.
อุ้ยไม่วิกด้วยเออไม่วิกอะไรไม่เบิ้ล
이럴 수가.
แฟลบเรียบร้อย ง่ายไหม ทำไมรู้ต้อง ก็มันง่ายอ่ะก็มันแบบ มันง่าย ถึงกับต้องกินหญ้าเลยนะคะ
주사위 던 질 순서를 정 합니다.
ใช่เพราะว่าตาก็กินหญ้าแล้วนะครับผมลุงอยากกินหญ้าดูบ้าง
두 번째 차례 네요.
อะไรบ้า วันนี้สับสนวันนี้สับสนอ๋อวันนี้งงจังเลยครับ
십
อ๋อยงง อะไรหรอ คุยอะไรกันหรออ๋อยไม่เข้าใจ
삼
เอาพี่นัทมาเหรอมีไหนพี่นัทอ๋อนี่ไงพี่นัทสวัสดีครับผม หนึ่งอย่างคืออะไรครับผม ปองปองปัตตะปัตตา เยี่ยม เยี่ยมไปเลย
랜드마크 건설.
อีกรอบปะล่ะ ก็มาดิครับ ก็อยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าเราจะมีตรงนี้ เอ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อย่านะ เออโดนขัง <laughs> เอา เอา แล้ววันเทิร์นคิวเราล่ะ หรือว่าเราไม่ควรที่จะก่อสร้างแลนด์มาร์ค แล้วเราจะใช้จี้อะไรแทนนะ จี้ที่สามารถก่อสร้างแล้ววาร์ป ไปยัง ที่ไหน เอาไง
My turn.
ก็ไม่เอาไงก็ทอยสองแล้วก็ชนะไปก็จบ
더블
เออ
이
อ่ะสร้างตรงนี้อีกอ่ะวาร์ปอ่ะเอ้ยชนะฮารายองได้ก็ถือว่าโอเคแล้วไหมอ่ะ แต่ฮารายองเขาดูแปลกๆเนาะ skill เชิญไม่ออกเลยเหรอ เรารอดมันได้ไงมันเนี่ยสี่ ห้า หก เจ็ด
주사위 던 질 순서를 정합니다.
แปด เก้า สิบให้นับถึงพันเลยปะล่ะ ไม่เล่นก็บอกไม่เล่นดิ เออ ให้นับทำไมอ่ะ
두 번째 차례네 요.
ให้เรานับทำไมอ่ะ เราเหนื่อย เราท้อ แล้วเราจะทำอะไรกับเขาได้ไหม ให้กุกี้จำในกัน
더블 사.
อืมเหมือนเขาจะไม่ใช่สาย Magical Fat นะครับผมเหมือนเขาจะเป็น อ๋อเขาเป็นตัวละครธรรมดาด้วย <laughs> ก็นึกว่าทำไมเครื่องทรงแปลกๆเออเครื่องทรงน้องดูแบบแปลกๆไม่มีอะไรเลย ตัวโล่งมาก อ่ะแล้วก็น้องก็จะวนนะครับผม วนไปคุกเหรอแล้วก็วนกลับมาไงแล้วก็วาร์ปไปที่อื่นอีกไง เนี่ยดูวิธีเล่นของน้องเขาสิ ช่างร้ายกาจ แล้วก็ดูวิธีเล่นของเราบ้างนะครับผม จะร้ายกาจเหมือนกันหรือเปล่า งอ กดไป งอ ไม่ผุดนะครับผมเมืองไม่ผุด
이
งอไม่มีอะไรเกิดขึ้น งอ งอ มาทำไมวะเนี่ย วาร์ปไปก็ได้นะครับผมอย่างน้อยก็ได้โจมตีเขา โอ้ยเสียทองเยอะเหมือนกันเนาะ แทนที่จะเอาทองเอาไว้ป้ายสีนะครับผมกับเอามาทองมาทำอะไรกับหมาแล้ว อ๋อเป็นไงเป็นไง จะมาวงมาวาร์ปเหมือนกังไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวขอวาร์ปมาตรงนี้นะ แล้วก็ขออนุญาตวาร์ปมาตรงนี้ แล้วก็กดก่อสร้างให้เมืองผุด แล้วมาลุ้นกันว่าเมืองจะผุดตรงไหน ฮันแน่ ถ้าทอยสี่แล้วได้ double ก็คือไปคุกเลยนะครับผมเพราะว่าจำนวนการวาร์ปหมด ลุงจะวัด turn คิวหรือไม่ กรู yes บอกแล้วไงว่ามันเล่นง่าย บ๊อบลุงขอโทษนะครับผม <laughs> โคตรเจ๋ง เฮ้ย ก็ได้เยอะนะ ใส่วิกอะ ใช่ เฮ้ เฮ้
주사위 던질 순 서를 정합니 다.
สวัสดีตัวละครในอีเวนต์
선이에요.
เราอยู่เกรดเดียวกันกับเธอนะ
제일 먼 저 시작 하세 요.
รู้ยัง เอ้ย เอ้ยเขาไม่ชนะหนูแล้วแหละ โอ้ยพ่อคนเก่ง เออ ตกพื้นที่พิเศษให้ได้ก่อน ไปเมืองไม่ผุดนะครับผมเพราะว่า เงียบกริบ เงียบกริบ พูดไม่ออก
더블 십
โบะ แต่อย่าลืมนะครับผมว่าน้องเป็นบอทน้องทำอะไรเราไม่ได้น้องทำอะไรเราไม่ได้ น้องทำอะไรเราไม่ได้หรอก เออน้องเหลือเวลาอีกยี่สิบเจ็ดนาที พุนพุนพุนแปลว่านาทีนะครับผมพุนหรือว่าบุญ พุนเนาะ อืม เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆมีคนโดนยิง ทำไม
사
ทำไมลุงไม่ได้เห็นภาพกีฬามันๆนะครับผม โห แย่จุง เควาบมัวแต่จะหาคลิปไง เออ อดเลย ใครแคปทันบ้าง ส่งให้ลุงในไดเรกนะ ขอบคุณครับ อืม อยากป้ายสีอ่ะ มีการป้ายสีไหม ไม่มีเนาะ เราป้ายได้ไหมอ่ะ
방어 카드를 사용할까요? 이럴
เออ ป้ายไม่ได้ ไปติดฟองติดคุกอีกนะฮะ มันติดอะไรซ้ำซ้อนวะเนี่ย อย่าบอกนะทอยออกมาติดคุกอะ
오
โอ้ ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อน นี่มันคืออะไรกันเหรอ
My turn. 랜드마크
โอเค อย่างน้อยก็มีวาร์ป แล้วก็ เราต้องล้มเขาแล้วล่ะ อืม เพราะว่าเรา เอ้า ทำไมไม่ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวกลัวแบบถอยถอยหลังไม่ออกไง แต่ก็ออก เอาไงดีอะ หมวกก็มีตั้งหลายใบเนาะ ทอยลองทอยสิบแบบไม่เบิ้ลไหม เออ ได้เบิ้ลอีก เออ นะ โดนขังอีก เอา หมวกหายอีก เอา เมืองผุดอีก เอา เอาเข้าไป ไม่วาร์ปแล้ว
My turn.
ทอยเบิ้ลสองนะครับผม โอ้ แล้วก็ทอยเบิ้ลอีกทีนึง
My turn.
อ๋อ แล้วก็
원하는 도시를 선택
เราก็มีความพยายามสูงเนาะ
방어 카드를 사용할까요? 방어 카드
เมืองเขาก็แพงแพงขึ้นไปทุกทีทุกที แต่เราก็ทำได้นะครับผม เพราะว่าเราเก่ง มากด้วย ที่สุด the most ดีที่สุด เยี่ยมที่สุด ยอดเยี่ยม เยี่ยมยอด กระเทียมดอง